นอกจากกูสิจากบ้านจากเมืองมาไกลแล้วกูก็ยังมาถูกมีดบาดอีก เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเนาะกูนี่จะว่าเกิดมาเป็นจั่งใดวาสนากูน้อ พ่อแม่พี่น้องป้องปายก็บ่อยู่ใกล้แถมยังมามีดบาดอีก สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีเด้อทุกผู้ทุกคน ปา ketty จากช่อง ketty บักตู้หลงคอกค่ะ มาพบพ้อพี่น้อง ปา ketty มาอยู่ต่างประเทศมาอยู่เกาะโรโดสประเทศกรีซถ้าผู้ใดบ่เคยมาฟังอ่าปา ketty เฮ็ด YouTube มาได้ระยะหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากจะมาเว้าอิหยังที่มันเป็นประโยชน์บ้าง บางเทื่อปา ketty ก็จิกลิกจอกหลอกเกินไปอาจจะ หรือว่า <laughs> ปา ketty บ่แม่นอ่ามือโปรมืออาชีพ แต่ว่าในฐานะที่ปา ketty ก็เป็นคนหนึ่งที่จากบ้านจากเมืองมาไกล มาอยู่ต่างแดน มาอยู่ต่างถิ่น มีความเหงา มีความคิดฮอดบ้าน คิดฮอดหมู่พวกเพื่อนฝูง คิดฮอดอ่า ญาติพี่น้องจั่งซี้นะ ก็เลยอยากจะมาคุย มา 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 มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ แชร์ประสบการณ์ แล้วก็ อ่า มาเป็นกำลังใจให้คนที่มี มีความรู้สึกแบบเดียวกัน คือเป็นคนพลัดถิ่น นี่แหละพี่น้อง พอเรามาอยู่ต่างประเทศเนาะ โดยเฉพาะคนที่มาอยู่ใหม่ๆ คนที่มาอยู่ใหม่ๆคิดฮอดบ้านคัก คักกว่าคนมาอยู่เก่าๆอีกเดะ มาใหม่ๆปา ketty จำได้ว่า มันหงอยมันเหงา สมัยแต่กี้โซเชียลก็บ่ทันมีเนาะ สิโทรศัพท์เมียบ้านก็ไปหยอด อ่า ไปซื้อการ์ดแล้วก็ไปโทรการ์ดตู้เอานะ พอทุกมื้อนี้ก็ไคแหน่มีอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็สามารถโทรเห็นฮอดหน้ากันได้ว่าซั่นเถาะ มันก็เออ ดีขึ้น สมัยแต่กี้หงอยเหงา สิ่งที่คนอยู่ต่างประเทศสิพยายามลดความหงอยเหงาคือการไปพบปะคนไทยนำกัน พบปะเพื่อนฝูง คนไทยอะเห็นว่าเป็นคนไทยคือดีใจคักดีใจแน่ดีใจหลายนะได้กินข้าวร่วมกัน แต่ปัญหาของคนไทยก็คือ ต่างคนต่างก็มีปัญหาที่มาอยู่ต่างประเทศอะนะ หงอยเหงาคือกัน เฮาไปคาดหวังให้เขาเจ้าเนี่ยมาเป็นที่เพิงของเฮาจั่งซี้มันก็บ่ถูกเดะ เพราะว่าเพิ่นก็อาจจะมีอารมณ์เดียวกันกับเราคือหงอยเหงาจั่งซี้นะ ต่างคนต่างเหงา นี่คือเหงา นี่คือเหงา แล้วก็อาจจะเข้าใจกัน แต่ว่าอาจจะช่วยกันไม่ได้มาก เพราะฉะนั้นคนที่สิช่วยเราได้ที่สุดก็คือตัวเราเอง อารมณ์คนที่มาอยู่ต่างประเทศ อยากจะปรับทุกข์ อยากจะเว้า อยากจะคุย ไผๆก็มีปัญหาเนาะ ไผๆก็มีปัญหานี่คือความจริง อยากดีมีจนก็มีปัญหาคือกัน มันแตกต่างกันออกไป บางเทื่อเฮาก็เว้าปัญหาของเฮาออกไปโดยที่เฮาคิดว่าเฮาแค่ระบาย มันอาจจะไปสร้างความเครียดให้กับคนฟัง หรือเฮาบ่ทันได้รู้จักกันดีพอก็ไปเว้าเว้าจั่งซี้มันก็บ่ถูกต้อง แล้วก็เฮ็ดให้เกิดการ ถ้าเกิดเขาเอาเรื่องของเฮาไปเว้าต่อไปอีก โดยเจตนาหรือบ่ได้เจตนา คำว่าเจตนาคือ เจตนาคือการเว้าพื้นแล้วก็ใส่อารมณ์พร้อม หรือบ่เจตนาคือเอาเรื่องเฮาไปเว้าต่อคนอื่นฟัง โดยที่บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นเรื่องเสียหาย แต่คนที่เว้าต้นเรื่องอาจจะตีความไปว่าโอ้เขาเว้าพื้นฉันก็เป็นโรคหงอยเหงาซึมเศร้าผิดหวังกับสังคมไป มันนี่ก็เกิดการเข้าใจผิดเกิดการ ซังกันจั่งซี้เฮ็ดให้คนที่มาอยู่ต่างประเทศเริ่มรู้สึกว่า เพิ่มความเหงา ความเหงาทวีคูณขึ้นไปอีก บางคนก็หาทางออกโดยการ อ่า คบเพื่อนเล่นการพนันหรือไปจั่งซี้ปาร์ตี้หนักๆก็ ผู้ใดที่มีครอบครัวแล้วก็เหงาหลายก็ไปปาร์ตี้ดูปาร์ตี้ไปปาร์ตี้มาก็ มีปัญหากับครอบครัวก็สิตื่มไปอีกก็มีปัญหาครอบครัวตื่มไปอีก อันนี้ปกติเว้าโดยรวมซื่อดอกว่าบ่มีเรื่องของผู้ใดดอก เพราะฉะนั้น อารมณ์หนึ่งที่คนเฮา มาอยู่ต่างประเทศที่มันเป็นความรู้สึกว่า เป็นข้อเสียเลยก็คือ ความเหงา โดยเฉพาะ ประเทศใดที่มีสภาพอากาศแตกต่างจากประเทศไทย โดยเฉพาะหน้าหนาวเนี่ย หนาวประเทศใดที่หนาวจริงหนาวจังหนาวยาวนานหนาวบ่เห็นเดือนเห็นตะวันหนาวหิมะตก โดยหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันสิเฮ็ดให้ร่างกายเรารู้สึกนี่มีมีความรู้สึกไวว่าซั่นเถาะ แต่มันเฮ็ดให้ผลกระทบต่อจิตใจก็คือว่าเฮ็ดให้คนรู้สึกหงอยเหงา บางคนหงอยเหงาเกินไปจนอาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ บางคนก็มีอารมณ์หงอยเหงาปกติคือคนทั่วไป มีการมีงานทำมีหมู่เว้ามีพรรคพวกเพื่อนฝูงเว้าก็ ก็สิคลายเหงาไปได้นะการพบปะ สังสรรค์กันกับคนไทยนำกันก็สิเฮ็ดให้คลายเหงาไปได้ แต่บางคนไปคาดหวังการพบปะเพื่อนฝูงพบปะคนไทยนำกันเป็นการพึ่งพาอาศัยความรู้สึก คือเอา ไปคาดหวังให้เขาเจ้าบรรเทาความความทุกข์หงอยเหงาของเฮาเกินไปจะเฮ็ดให้เฮารู้สึกยิ่งเหงาเข้าไปอีก เพราะว่ามันบ่มีไผที่สามารถ เป็นที่เพิงของของคนอื่นได้ตลอดไป คนที่เป็นที่เพิงที่สุดที่ดีที่สุดก็คือตัวเฮาเองเฮาต้องสามารถฝึกฝนอยู่กับตัวเองให้ได้ นะปา ketty เนี่ยอ๋อเกิดปัญหาปุ๊บโทรหาหมู่โทรหาหมู่อยู่ไทยแน่ โอ๊ยตายแล้วผู้ใดเป็นเพื่อนฉัน <laughs> ขอโทษขออภัย โทรให้ฟังแล้วแล้วก็บอกว่าอย่าเครียดเด้อว่าซั่น <laughs> ที่จริงก็ย้านหมู่เครียดนำเด้ว่าแต่ว่ามันก็ อยากเว้าให้ฟังเนาะว่าเป็นหมู่กัน พอมาตั้งสติได้แล้วก็โอ้ยเหลือโตนหมู่แท้ เหลือโตนหมู่แท้เว้าแต่เรื่องปัญหาให้หมู่ฟัง บางเทื่อป้า ketty ก็เลยอยากจะหาเรื่องม่วนๆไปเว้าให้หมู่ฟังแหน่เว้าแต่ปัญหาให้หมู่ฟังหลายก็คิดเหลือโตนหมู่ อัน ให้พี่น้องเด้อผู้ใดที่รู้สึกว่าหงอยเหงาเกินไปอ่ะ บางเทื่ออาจจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าให้สังเกตเด้อสมมุติว่าเฮามีอารมณ์เฮาเฮาถูกมีดบาดเนาะ การที่เฮาถูกมีดบาดมันเป็นอารมณ์เดียวกับอยู่เมืองไทยบ่ ถ้าสมมุติว่ามีดบาดอยู่ไทยชึบ โอ๊ยจะมันซัวเนาะกูนี่ ก็สิแล้วไป ถ้ามีดบาดอยู่ต่างประเทศชึบโอ้ยจะมันซัวเนาะกูนี่คือไทยนี่ก็โอเคแล้ว คือคือสภาพจิตใจดีแต่ถ้าถูกมีดบาดชึบแล้ว เศร้าเสียใจ มึง นอกจากกูสิจากบ้านจากเมืองมาไกลแล้วกูก็ยังมาถูกมีดบาดอีก เคราะห์ซ้ำกรรมสัตว์เนาะกูนี่จะว่าเกิดมาเป็นจั่งใดวาสนากูเนาะ พ่อแม่พี่น้องปองไปก็บ่อยู่ใกล้แถมยังมามีดบาดอีกคันได้ฮอดอารมณ์นี่ล่ะให้ระวังตัวเองมันเถาะ ให้สังเกตตัวเองมันสิตื่มไปมันสิปรุงแต่งไปมันสิแบบว่า เจ็บซ้ำกันล่ะอยู่ไทยแต่ว่าความรู้สึกเจ็บใจข้างในมันหลายกองเนี่ย มันหงอยกว่า โดยเฉพาะที่รู้สึกว่าดูสิมีดบาดก็บ่มีไผฮู้บ่มีไผเห็นบ่มีไผแคร์ เติมกับปัญหานั้นเติมกับปัญหานี้เข้าไปอีกหนักเติมมือเติมเกียร์เข้าไปอีกพี่น้อง ในฐานะที่ปา ketty อ่ะเป็นคนมาอยู่ต่างประเทศคือกันหงอยเหงาอารมณ์เดียวกัน เคยผ่านประสบการณ์มาคือกัน ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะพี่น้องเนาะ อืม แต่ว่า คนที่มาอยู่ต่างประเทศอะสู้ชีวิตอีหลี มันพะยะค่ะ ชีวิตนี่มัน เราพูดในฐานะคนเราปกติธรรมดาเด้บ่แม่นแบบว่า คนที่เพิ่นไป มาเรียนหนังสือหรือว่ามาทำธุรกิจเด้เฮาพูดในฐานะคนผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งที่มาอยู่ต่างประเทศมามีครอบครัวมาทำงานหากิน เพื่อที่จะหวังให้ชีวิตดีขึ้นวันเถาะ ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันแล้วก็ผู้ใดมีปัญหาหรือผู้ใดมีประสบการณ์ ก็เอามาแชร์กับปา ketty ได้ฝากคอมเมนต์ฝากติชมได้พี่น้องเด้อขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ พี่น้องคนใดที่ติดตามแล้วก็ ขอบคุณหลายๆผู้ใดบ่ทันติดตามก็ฝากกดติดตามในเด้อ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขและก็สุขภาพแข็งแรง เฮาสิอยู่ต่างประเทศด้วยความเข้มแข็งและก็มีความสุข สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย